สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เสียงพัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆคลอเคล้าไปกับเสียงชอล์กขีดเขียนกระดานดำช้าๆในห้องเรียนวิชาวรรณกรรมไทยเชิงวิเคราะห์ชั้นปีที่3แสงแดดยามสายลอดผ่านบานหน้าต่างกระจกใสบางๆที่เปิดแง้มรับลมบรรยากาศในห้องเรียนสงบเงียบมีเพียงเสียงของอาจารย์ผู้สอนที่ดังอยู่เป็นระยะๆเหมือนคลื่นความรู้ที่กำลังไหลบ่าช้าๆริมหน้าต่างแถวหลังสุดมีนักศึกษาคนหนึ่งนั่งก้มหน้าจดเลคเชอร์อย่างเงียบๆเนติชายหนุ่มผิวขาวจัดใบหน้าเรียบเฉยในแบบที่ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาเป็นคนเงียบขรึมและไม่ค่อยสุงสิงกับใครเขาสวมแว่นสายตากรอบบางและมักแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตสีเรียบๆกับกางเกงสแล็กอยู่เสมอท่ามกลางความเงียบในห้องเรียน สายตาของเขาไม่ได้จดจ่ออยู่ที่ตัวหนังสือหรือกระดานอย่างที่ควรจะเป็นหากแต่กำลังมองออกไปข้างหน้ามองไปยังอาจารย์กวิน ชายหนุ่มวัยใกล้เลข3ผู้ยืนอยู่หน้าชั้นเรียนในวันนี้สวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนพับแขนขึ้นเหนือข้อศอกกางเกงผ้าทรงเรียบสีเข้มผมถูกเซ็ตไว้อย่างเรียบร้อยแต่ไม่แข็งกระด้างแววตาอ่อนโยนซ่อนความจริงจังเสียงของเขาทุ้มนุ่มเวลาพูดถึงบทกวีหรือวรรณกรรมเรื่องเก่ามักจะมีแววตาเป็นประกาย สุภาพบุรุษไม่มีวันทำร้ายใครด้วยคำพูดแม้ในวันที่หัวใจตนเองถูกฉีกเป็นชิ้นๆอาจารย์กวินกล่าวด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำก่อนจะหันหลังกลับไปเขียนคำอธิบายลงบนกระดานดำด้วยลายมือเป็นระเบียบ เนติกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเขาไม่ได้ตั้งใจจะฟังประโยคนั้นมาก่อนแต่มันดันตรงกับความรู้สึกเขาเข้าอย่างจัง เขาแอบรักอาจารย์ของตัวเองมาเกือบ2 ปีเต็มโดยที่ไม่เคยคิดจะทำอะไรกับความรู้สึกนั้นเลย ไม่เคยแม้แต่จะสบตาเขาได้นานๆไม่เคยแม้แต่จะเรียกชื่ออาจารย์เสียงดังเหมือนเพื่อนคนอื่นไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ หัวใจของเนติบีบรัดเงียบๆในอกทุกครั้งที่เห็นอาจารย์ยิ้มให้ใครสักคนหรือเวลาที่อาจารย์เดินออกจากตึกพร้อมร่มคันเดิมในวันฝนตกทุกภาพเหมือนถูกบันทึกไว้ในหัวเขาอย่างละเอียดมากกว่าการจำบทเรียนเสียอีก เนติเสียงเรียกจากเพื่อนข้างๆดึงเขาให้หลุดจากภวังค์ หือ เขาขานรับอย่างเลื่อนลอยรู้สึกถึงเหงื่อซึมเล็กน้อยที่หลังต้นคอ เมื่อกี้อาจารย์ถามความเห็นเธอเรื่องวรรคสุดท้ายของกลอนเมื่อกี้นะฟังไหมเนี่ย เขากระพริบตารวบรวมสติอย่างรวดเร็วก่อนจะยกมือตอบด้วยเสียงเบาๆแววตายังหลบเลี่ยงการสบตากับผู้สอนอยู่เสี้ยววินาที ผมคิดว่าคำว่าหัวใจที่ถูกฉีกอาจไม่ได้หมายถึงแค่ความรักที่ไม่สมหวังแต่น่าจะหมายถึงความเจ็บปวดที่เราไม่สามารถพูดออกไปได้มากกว่า อาจารย์กวินหันกลับมามองเขาเป็นครั้งแรกในรอบชั่วโมงแววตานิ่งๆคู่นั้นสบกับเขาโดยไม่ทันตั้งตัวแค่ไม่กี่วินาทีแต่เนติก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน คำตอบน่าสนใจมากครับเนติ เขายิ้มให้ ยิ้มแบบที่ไม่ต่างจากทุกครั้งที่เขายิ้มให้กับนักเรียนคนอื่นแต่สำหรับเนติแล้วนั่นคือช่วงเวลาที่เหมือนกับได้รับแสงแดดทั้งฤดูมาเก็บไว้ในใจ เนติกลั้นหายใจและรู้สึกว่าหัวใจตัวเองเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผลเขายิ้มตอบเพียงเล็กน้อยก่อนจะก้มหน้าจดเลคเชอร์ต่อทั้งที่มือสั่นเล็กน้อย และในขณะเดียวกัน ชายอีกคนหนึ่งกำลังยืนรออาจารย์อยู่หน้าตึกเรียนชายคนนั้นยืนกระดอกมองนาฬิกาเรือนเงินที่ข้อมือด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง ชายคนนั้นชื่อว่าเคน และเขาคือแฟนของอาจารย์ เสียงออดเลิกคลาสดังขึ้นท่ามกลางแสงแดดยามสายที่เริ่มสาดแรงมากขึ้นกระจกหน้าต่างสะท้อนแสงจนแสบตาขณะที่นักศึกษาเทเก็บของเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะและเสียงเก้าอี้ที่ถูกขยับดังปะปนกันไปทั่วห้องบรรยากาศของชั้นเรียนที่เคยเงียบสงบในช่วงเรียนเปลี่ยนเป็นความวุ่นวายชั่วคราวของช่วงพักเที่ยง บางคนรีบวิ่งออกจากห้องเพื่อต่อคิวซื้อข้าวกลางวันบางกลุ่มรวมตัวกันหัวเราะร่าในบทสนทนาเรื่องไร้สาระที่ไม่มีในตำราแต่ท่ามกลางเสียงเหล่านั้นเนติยังนั่งอยู่นิ่งๆที่โต๊ะริมหน้าต่างในแถวหลังสุดราวกับโลกของเขากำลังหมุนช้ากว่าคนอื่น เขาก้มมองสมุดโน้ตตรงหน้าลายมือที่เคยบรรจงเขียนเริ่มกลายเป็นลายเซ็นไร้รูปทรงครึ่งหน้ากระดาษมือขวายังกำปากกาไว้แน่นแนบกับเส้นบรรทัดราวกับพยายามยึดสติไว้แต่หมึกในปากกาหยุดเขียนไปนานแล้ว แววตาของเขาเลื่อนช้าๆไปที่หน้าชั้นเรียนอีกครั้งราวกับแรงดึงดูดจากใครบางคนยังตรึงเขาไว้ตรงนั้น อาจารย์กวินยืนอยู่หน้าชั้นเรียนเช่นเคยกำลังพูดคุยกับนักศึกษาหญิง 2-3 คนที่เข้ามาถามคำถามเพิ่มเติมเขายิ้มให้พวกเธอด้วยแววตาอบอุ่นไม่ได้ยิ้มกว้างแต่เป็นรอยยิ้มที่ดูอ่อนโยนและจริงใจพอจะทำให้คนฟังรู้สึกสบายใจและนั่นคือสิ่งที่เนติไม่เคยได้รับจากใคร เขาเคยบอกตัวเองว่าแค่ได้มองก็พอแต่ทุกครั้งที่ได้มองกลับยิ่งทำให้รู้สึกว่ายากจะตัดใจ เนติลุกขึ้นช้าๆเก็บของลงกระเป๋าด้วยจังหวะเนิบช้าไม่ได้เดินเข้าไปหาหรือเอ่ยลาเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาเพียงแต่อ้อมออกทางประตูด้านข้างห้องราวกับเป็นเพียงเงาในห้องเรียนที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็น เมื่อเดินลงมาถึงชั้นล่างของอาคารเรียนกลิ่นแดดยามสายผสมกลิ่นดินแห้งหลังฝนจากเมื่อวานลอยมากระทบจมูกเขาเงยหน้าขึ้นโดยอัตโนมัติและก็พบกับภาพที่ทำให้หัวใจของเขาชะงักลงอย่างไม่มีคำอธิบาย ผู้ชายคนหนึ่งยืนพิงเสาอยู่ตรงมุมใกล้ทางเข้าท่าทางสงบนิ่งแต่ทรงพลังเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเข้มที่พับแขนขึ้นดูเรียบง่ายแต่เรียบร้อยกางเกงสแลคอที่พอดีตัวกับรองเท้าหนังขัดเงาอย่างดีบ่งบอกถึงบุคลิกที่พิถีพิถันทุกกระเบียดนิ้วชายผู้นั้นไม่พูดอะไรแต่การยืนอยู่ตรงนั้นก็พอให้ใครๆรู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เมื่ออาจารย์กวินเดินตามลงมาจากอาคารเขาหยุดก้าวเมื่อเห็นชายคนนั้นยิ้มมุมปากให้อาจารย์เองก็ยิ้มตอบกลับอย่างอ่อนแรงราวกับได้พบที่พักใจในวันที่เหนื่อยล้า ชายคนนั้นยื่นมือไปแตะไหล่เขาเบาๆแววตาที่มองกันนั้นดูเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไรก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มเดินเคียงข้างกันออกจากตึกอย่างเงียบๆเนติยืนมองภาพนั้นจากระยะไกลไม่ไกลนักแต่ก็ไม่ใกล้พอที่จะได้ยินเสียงพูดคุยของพวกเขา เขามองมือของชายคนนั้นที่สัมผัสหลังมือของอาจารย์เบาๆเป็นจังหวะสั้นๆเหมือนการบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้อย่ากังวลไป ไม่มีคำพูดใดจากเนติไม่มีแม้แต่แววตาโกรธหรือเสียใจมีเพียงความว่างเปล่าที่ปะปนกับการยอมรับและเจ็บปวดแบบเงียบงัน เขาไม่ได้โกรธเคนไม่ได้เกลียดอาจารย์กวิน เขาแค่ไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกของตัวเองที่ไม่มีที่ไป ทุกครั้งที่เขาเฝ้าดูอาจารย์จากระยะไกลเขาก็รู้ตัวดีว่าสถานะของตัวเองไม่เคยเปลี่ยน เขาไม่ใช่คนที่อาจารย์หันมามอง เขาไม่เคยอยู่ในบทสนทนานั้นไม่เคยอยู่ในชีวิตประจำวันของเขา เนติเดินเลี่ยงออกไปอีกทางฝ่าแดดอ่อนๆของสายวันนั้นอย่างช้าๆโดยไม่หันกลับไปมอง ไม่รู้ว่าหัวใจของเขาหนักหรือเงาของเขาทอดยาวเกินไปกันแน่ อาคารห้องสมุดกลางของมหาวิทยาลัยตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกไม่ไกลจากคณะศิลปศาสตร์มากนักเป็นอาคารเก่าที่เงียบสงบรายล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่และแสงแดดที่ลอดผ่านร่มเงาของใบไม้พาดลงบนพื้นปูนเก่าอย่างอ่อนโยน ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั้นหลังจากที่เนติเดินเลี่ยงจากภาพที่เขาไม่ควรเห็นเขาก็มุ่งหน้ามาที่นี่สถานที่เพียงไม่กี่แห่งในมหาวิทยาลัยที่เขารู้สึกปลอดภัย เสียงเปิดประตูไม้บานใหญ่ของห้องสมุดเบาๆดังขึ้นก่อนที่เนติจะก้าวเข้ามาในอาคารที่เงียบเกินกว่าจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง เขาเดินผ่านชั้นหนังสืออย่างรู้ทิศทางร่างสูงหยิบหนังสือวรรณกรรมเล่มหนึ่งออกจากชั้นแล้วมุ่งหน้าไปยังมุมโต๊ะที่ซ่อนอยู่ใกล้หน้าต่างบริเวณที่ไม่ค่อยมีใครมาใช้แม้แต่ในช่วงสอบ เขานั่งลงอย่างเงียบๆเปิดหนังสือค้างไว้หน้าใดหน้าหนึ่งแต่ไม่ได้อ่านจริงจังสายตากลับเมื่อลอยไปไกลกว่านั้นเลยหน้ากระดาษเลยหน้าต่างกระจกออกไปถึงต้นไม้ไหวเอื่อยที่อยู่เบื้องนอก อยู่ๆน้ำเสียงของอาจารย์กวิน เช้าก็ย้อนกลับมาในหัวของเขาอีกครั้ง สุภาพบุรุษไม่มีวันทำร้ายใครด้วยคำพูดแม้ในวันที่หัวใจตนเองถูกฉีกเป็นชิ้นๆคำพูดนั้นไม่ได้แค่ทิ่มแทงมันเหมือนกำลังสะท้อนสิ่งที่เนติเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เลือกจะเงียบและทนกับความรู้สึกที่ไม่มีที่ไป เนติหยิบสมุดเล่มเล็กออกมาจากกระเป๋ามันเป็นสมุดบันทึกเก่าๆที่เขาใช้จดอะไรเรื่อยเปื่อยในทุกวันที่ใจไม่เป็นระเบียบ เขาเปิดหน้ากระดาษใหม่หยิบปากกาแล้วเริ่มเขียนลงไปอย่างช้าๆ 14 กรกฎาคม วันนี้เห็นอาจารย์ยิ้มให้เขาอีกแล้วแววตาอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ไม่เคยมองมาทางนี้เลย บางทีฉันอาจจะไม่ได้ต้องการให้เขารักกลับแค่อย่าเป็นคนที่เขารู้ว่ามีอยู่จริง ก็เท่านั้นเอง เนติวางปากกาลงถอนหายใจเบาๆก่อนจะพิงหลังกับพนักเก้าอี้ไม้เสียงลมหายใจของเขากลมกลืนไปกับความเงียบของห้องสมุด ไม่มีเสียงใดมารบกวนไม่มีใครรับรู้ว่าภายใต้ใบหน้าเรียบเฉยของเขามีอะไรบางอย่างที่ถูกถ่ายทอดไว้เงียบๆระหว่างบรรทัดของบันทึกนั้น ความรักที่ไม่อาจพูดได้ความรู้สึกที่ไม่มีใครเห็น เสียงกระดิ่งประตูไม้ของห้องสมุดดังขึ้นเบาๆเป็นรอบที่สองของช่วงบ่ายเนติยังคงนั่งอยู่ที่มุมเดิมไม่ได้หันไปมองว่าใครเข้ามาใหม่เขายังเอนหลังอยู่กับเก้าอี้ไม้ยังคงปล่อยความคิดให้ไหลเวียนในหัวอย่างไร้จุดหมาย แต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆที่เดินใกล้เข้ามาก็หยุดอยู่ไม่ไกลนักและตามมาด้วยเสียงพูดคุ้นหู เนติใช่ไหม เนติสะดุ้งเล็กน้อยเขาหันขวับไปตามเสียงนั้นทันทีก่อนที่แววตาจะสะท้อนภาพของอาจารย์กวินชายผู้ที่เขาพยายามหลบสายตาเสมอมา อาจารย์ไม่ได้สวมชุดที่ใส่สอนในชั้นเรียนแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นเสื้อโปโลเรียบๆกับกางเกงผ้าธรรมดาแต่รอยยิ้มอ่อนโยนนั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน อาจารย์ครับเนติตอบเสียงเบาลุกขึ้นยืนเล็กน้อยแต่ยังถือสมุดบันทึกไว้ในมือกวินพยักหน้าเบาๆก่อนจะยิ้มอีกครั้งขอโทษนะครับที่รบกวนพอดีเมื่อกี้เดินผ่านโต๊ะบรรณารักษ์แล้วเห็นคุณอยู่ตรงนี้เลยว่ามาทักไม่รบกวนใช่ไหม เนติส่ายหน้าทันทีไม่ครับไม่เลยครับ ดีครับผมแค่สงสัยนิดหน่อยว่าช่วงหลังคุณดูเงียบกว่าปกตินิดหน่อย เขาหลุบตามองสมุดในมือกลัวว่ามือจะเผลอสั่นจนอีกฝ่ายสังเกตเห็น ผมแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยครับช่วงนี้มีรายงานหลายชิ้นเนติเลือกใช้คำโกหกแบบที่ปลอดภัยที่สุด อาจารย์พยักหน้าเบาๆอย่างเข้าใจก่อนจะมองโต๊ะข้างหน้าซึ่งมีหนังสือวางค้างไว้อ่านวรรณกรรมใช่ไหมครับ เล่มนี้ผมก็ชอบนะ เนติไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรเขาทำได้แค่พยักหน้าพลางนั่งลงตามเดิมและพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด กวินยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยอย่างแผ่วเบาคุณเป็นคนคิดลึกนะครับผมสังเกตจากคำตอบในห้องเรียนหลายครั้งคำตอบคุณมีความรู้สึกมากกว่าความถูกต้องตามตำราและผมชอบแบบนั้น เนตินิ่งไปรู้สึกเหมือนหัวใจโดนกระตุกเบาๆขอบคุณครับเขาต่อออกไปในที่สุดแม้จะยังไม่กล้าสบตาเต็มๆถ้าวันไหนคุณอยากพูดคุยไม่ต้องรอให้มีคำถามวิชานะครับแค่ทักผมก็ยินดี คำพูดนั้นเบาอ่อนโยนและไม่มีเจตนาเกินเลยอะไรทั้งนั้นแต่สำหรับเนติมันกลับเหมือนกำแพงบางๆที่ขังเขาไว้ค่อยๆถูกเปิดออก เขายิ้มบางๆในแบบที่ไม่ค่อยได้ยิ้มให้ใคร ครับอาจารย์ หลังจากบทสนทนาเล็กๆที่มุมห้องสมุดเนติใช้เวลาทั้งช่วงเย็นนั่งเงียบๆกับตัวเองสมุดบันทึกยังคงเปิดอยู่หน้าเดิมแต่ไม่มีถ้อยคำใดถูกเขียนเพิ่มเข้าไปอีกเลยเขาเพียงนั่งมองกระดาษเปล่าๆที่มีแสงแดดอ่อนของยามบ่ายส่องกระทบอยู่บนขอบหน้ากระดาษนั้นเสียงแอร์เก่าบนอาคารดังหึ่งอยู่เหนือหัวแต่ใจของเขากลับได้ยินเพียงคำพูดเดียวซ้ำไปซ้ำมา คำพูดของอาจารย์กวินยังคงวงเวียนอยู่ในหัวคุณเป็นคนคิดลึกนะครับและผมชอบแบบนั้น มันไม่ใช่คำชมธรรมดาแต่มันก็ไม่ใช่คำพูดที่เขาควรตีความเกินไปทว่าหัวใจกลับไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่สมองพยายามบอก เสียงนั้นสายตานั้นมันอ่อนโยนจนเขาหลงคิดไปว่าตัวเองอาจจะพิเศษขึ้นมาสักนิดในสายตาอาจารย์ แต่ความจริงก็คือความอ่อนโยนของอาจารย์กวินไม่เคยเป็นของใครคนเดียวมันคือความเมตตาที่เขาแบ่งให้กับทุกคนและนั่นเองที่เจ็บ หลังเลิกเรียนในวันถัดมาฟ้ายามเย็นย้อมเมืองด้วยสีส้มหม่นลมเย็นต้นฤดูหนาวพัดเบาๆไปทั่วลานมหาวิทยาลัยใบไม้สีเขียวอ่อนปลิวไหวอยู่บนพื้นหญ้าเนติเดินคนเดียวอย่างเชื่องช้ามือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าอีกข้างถือโทรศัพท์ที่หน้าจอดับสนิทเขาไม่ได้กดดูอะไรเลยมาหลายชั่วโมงแล้ว เมื่อเดินผ่านคาเฟ่เล็กๆใต้ตึกวิจิตรเขาเผลอหยุดฝีเท้าโดยไม่รู้ตัวกลิ่นกาแฟหอมจางๆลอยออกมาพร้อมเสียงเพลงบรรเลงคลอเบาจากลำโพงในร้านมันเป็นภาพบรรยากาศอบอุ่นที่เขามักหลีกเลี่ยงไม่ใช่เพราะไม่ชอบแต่เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้อบอุ่นเกินไปสำหรับคนที่ไม่รู้จะวางใจไว้ตรงไหนอย่างเขา เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังลอดออกมาจากโต๊ะด้านในสุดเขาเหลือบตาไปมองผ่านกระจกและก็พบว่าภายในนั้นมีเพียงสองคนที่เขาไม่อยากพบในเวลาเดียวกันอาจารย์กวินและเคน พวกเขานั่งตรงข้ามกันมีแก้วกาแฟวางอยู่ตรงหน้าบนโต๊ะยังมีหนังสือเล่มหนึ่งเปิดค้างไว้แววตาของทั้งคู่มองกันอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งรอยยิ้มของอาจารย์กวินดูผ่อนคลายกว่าทุกครั้งที่เนติเคยเห็นเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจโดยไม่ต้องพยายาม มันไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาเคยได้รับในห้องเรียนหรือแม้แต่ที่ห้องสมุดเมื่อวานมันคือรอยยิ้มของคนที่รู้สึกปลอดภัยในสายตาของอีกคนหนึ่งเป็นรอยยิ้มที่ไม่ต้องกั้นขอบเขตไม่ต้องปิดบังไม่ต้องเงียบงันเหมือนที่เขาเคยได้รับ เนติยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานกว่าที่ควรจะเป็น ไม่ใช่เพราะเขาหวังอะไร แต่เพราะความรู้สึกข้างในมันดึงรั้งเขาไว้ไม่ให้เดินต่อไป เขามองภาพนั้นเหมือนมองภาพวาดที่สวยงามแต่ไม่มีวันเอื้อมถึงก่อนจะเบือนสายตากลับมาข้างหน้าสูดลมหายใจลึกแล้วเดินผ่านหน้าร้านไปโดยไม่หันกลับ บางทีเขาอาจจะหลอกตัวเองมาโดยตลอดว่าการได้คุยกันเพียงเล็กน้อยคือความพิเศษ บางทีการได้ยินชื่อของตัวเองจากปากอาจารย์การได้รับรอยยิ้มเล็กๆที่แสนธรรมดามันอาจพิเศษเกินไปในความรู้สึกของเขา แต่ความจริงคือเขาเป็นเพียงนักศึกษาในห้องเรียนเป็นเพียงเสียงหนึ่งในหลายสิบเสียงที่อาจารย์ได้ยินในแต่ละวัน ไม่เคยเป็นคนที่สำคัญมากพอจะอยู่ในบทสนทนาของยามเย็นแบบนี้ ไม่เคยเลย วันศุกร์บ่ายแก่ๆของสัปดาห์ถัดมาท้องฟ้าเหนือมหาวิทยาลัยถูกปกคลุมด้วยเมฆครึ้มฝนโปรยลงมาเบาๆจนพื้นทางเดินเริ่มเปียกชื้นกลิ่นดินและกลิ่นใบไม้เปียกน้ำแตะจมูกทันทีที่เนติเดินออกจากอาคารเรียนวิชาสุดท้ายของวันจบลงช้ากว่าปกติและนักศึกษาส่วนใหญ่ต่างรีบกลับหอพักหรือบ้านก่อนที่ฝนจะตกหนัก เนติเองก็กำลังจะเดินเลี่ยงกลับทางประตูหลังของตึกแต่ฝนที่เริ่มตกหนาเม็ดทำให้เขาต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบฝนใต้ชายคาหน้าตึกเรียน และที่นั่นเขาเจออาจารย์กวินยืนอยู่ก่อนแล้ว อาจารย์กวินไม่ได้ถือร่มใบหน้าเปียกฝนเล็กน้อยจากตอนที่เพิ่งเดินมาใต้ชายคาแคบๆนั้นมีเพียงพวกเขาสองคนเนติลังเลว่าจะถอยออกไปหรืออยู่ต่อแต่ยังไม่ทันคิดอะไรอาจารย์ก็หันมาเห็นเขาเสียก่อน ฝนตกเร็วกว่าที่คิดแท้อาจารย์เอ่ยขึ้นก่อนรอยยิ้มที่ประดับบนใบหน้าไม่ได้สดใสเท่าเคยแต่ยังคงอบอุ่นพอให้เนติใจเต้นแผ่ว ครับผมนึกว่าจะทันเหมือนกันเขาตอบสั้นๆพยายามไม่สบตานานเกินไป ฝนยังคงตกหนักขึ้นเรื่อยๆสายฝนพาดผ่านลานกว้างหน้าตึกจนกลายเป็นม่านน้ำบางๆที่คั่นระหว่างพวกเขากับโลกภายนอกเสียงฝนกระทบพื้นดังก้องใต้หลังคาเล็กๆราวกับสร้างมุมหนึ่งของโลกให้เงียบสงบเป็นพิเศษ อาจารย์กวินเอียงหน้ามาทางเขาเล็กน้อยคุณโอเคไหมช่วงนี้ดูเงียบกว่าปกติ เนติเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าก็พอไหวครับแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ผมก็เหนื่อยเหมือนกันอาจารย์หัวเราะเบาๆแต่สายตากลับไม่ได้สดใสเช่นเคยเหนื่อยแบบที่ไม่รู้จะเริ่มระบายจากตรงไหน เนติหันมองเขานิดๆรู้สึกถึงความเปราะบางบางอย่างที่ไม่เคยเห็นจากอาจารย์มาก่อน มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอครับเขาถามเบาๆด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง กวินนิ่งไปครู่หนึ่งรอยยิ้มค้างอยู่เพียงที่ริมฝีปากก่อนที่เขาจะถอนหายใจยาวและพูดเบาๆผมเพิ่งรู้ว่าเคนเขาแอบคุยกับคนอื่น คำพูดนั้นหลุดออกมาอย่างช้าๆเหมือนเขาต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีในการยอมรับมัน เนติไม่รู้จะตอบว่าอะไรใจเขากระตุกวูบทั้งจากความตกใจและจากความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ผมเจอข้อความในโทรศัพท์เขาเมื่อคืนกวินพูดต่อสายตาเมื่อออกไปยังสายฝนมันไม่ใช่เรื่องรุนแรงอะไรนักหรอกแค่มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะมีในความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ เนติเงียบไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ผมพยายามเข้าใจนะว่าคนเราก็มีช่วงสับสนมีช่วงหลงทางแต่ตอนที่เห็นข้อความพวกนั้นผมก็รู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฝนยังคงตกต่อเนื่องแต่ความเงียบระหว่างพวกเขากลับอบอวลไปด้วยบรรยากาศของความไว้ใจอย่างประหลาด เนติค่อยๆเอ่ยขึ้นเบาๆบางทีความเจ็บปวดที่ชัดเจนอาจดีกว่าความคาดหวังที่ไม่มีวันเป็นจริงก็ได้นะครับ กวินหันมามองเขาดวงตาแดงเล็กน้อยแต่ไม่อ่อนแอ นั่นสิคุณพูดถูกกว่าที่คิดอีก โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ